กางเกงที่แหม่มใส่อยู่ตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงเขาเรียกว่าทรงเดฟ boy ค่ะนะคะ ปกติเดฟก็คือเดฟ boy ก็คือ boy นะคะ แต่ว่าแหม่มเอาสองอย่างมา mix รวมกันนะคะ ให้เขามีความดูชิคดูทันสมัย แล้วก็มีความดูวัยรุ่นค่ะนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อ่าอยากใส่กางเกง แล้วดู lean ดูผอมแล้วก็ดู slim ค่ะนะคะรุ่นนี้ใส่แล้วดูขาเล็กค่ะนะคะ ดูขาเล็กแล้วก็ดูขาเพียวขาเรียวนะคะ แล้วก็ดูขายาวด้วยค่ะตัวนี้ค่ะนะคะอ่ะซูมล่างค่ะนะคะ อันนี้นะคะเป็นกางเกงนะคะ เรียกว่าผ้าโรเชฟนะคะไมโครค่ะนะคะ ผ้าโรเชฟไมโครตัวนี้เป็นผ้านอกนะคะ เป็นผ้านำเข้าค่ะนะคะ แล้วก็ตัดเย็บโดยช่างสุดเทเลอร์ของนรินทร์ไหมไทยนะคะ ใส่สบายดูแลง่ายมากๆที่สำคัญตัวนี้ซักแล้วไม่ต้องรีดค่ะนะคะ บอกลาเตารีดได้เลยค่ะนะคะ กางเกงทรงอ่ะเดฟ boy ของเรานะคะ ตัวนี้ติดตลาดมากๆเลยนะคะ มีกระเป๋าล้วงสองข้างแบบนี้สะโพกเป็นสะโพกบวกสิบนะคะ ความยาวเป็นความยาวสามหกนะคะ ใส่มาแล้วดูสวยแล้วก็ดูชิคมากๆค่ะนะคะ ที่สำคัญดูผอมค่ะรุ่นนี้ค่ะนะคะอ่าหน้าร้านแบบขายตัวละพันสองร้อยบาทนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้นะคะ มีพร้อมส่ง เอว ยี่สิบหกค่ะถึงสามสิบหกตัวนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะนะคะ มีพร้อมส่งนะคะ สีดำนี้ค่ะนะคะ สีที่หนึ่งคือสีที่อ่าบอกเลยว่าแต่ละคน F กันกันไม่ต่ำกว่าห้าตัวค่ะนะ สีดำค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ สีดำพิมพ์ B แล้วก็ตามด้วย L นะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้พิมพ์รหัส B แล้วก็ตามด้วย L ค่ะนะคะ มี เอว ยี่สิบหกถึงสามสิบหกสะโพกบวกสิบความยาวสามสิบหกนะคะ พิมพ์ B นะคะ สีดำค่ะนะคะ แล้วก็สีที่สองนะคะ ตัวนี้ใส่ทำงานได้ค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทานะคะเขาเรียกว่าสีเทานะคะ ตัวนี้พิมพ์ J ค่ะนะคะ สีเทาตัวนี้พิมพ์รหัส J แล้วก็ตามด้วย L นะคะ สีเทาค่ะนะคะ สีเทาพิมพ์ J แล้วก็ตามด้วย L นะคะ และตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลค่ะนะคะ น้ำตาลแคปูชิโน่ค่ะ ตัวนี้พิมพ์รหัส G แล้วก็ตามด้วย L นะคะ น้ำตาลค่ะนะคะ น้ำตาลแคปูชิโน่ตัวนี้พิมพ์ G แล้วก็ตามด้วย L นะคะ จัดโปรโมชั่นให้ราคาจิ๊บๆเลยค่ะ เนื้อผ้าดีมาก ซักแล้วไม่ต้องรีดค่ะนะคะ มีน้ำหนักแล้วก็ทิ้งตัวดีมากๆค่ะรุ่นนี้ค่ะนะคะ ผ้าจะมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ทิ้งตัวดีมากๆนะคะเขาเรียกว่าผ้าโรเชฟไมโครนะคะ ซักแล้วไม่ต้องรีดเลยนะคะ เด้งดึงแบบนี้แล้วก็ทิ้งตัวดีอันดับหนึ่งค่ะนะคะ พิมพ์รหัส G นะคะ และตัวนี้นะคะเป็นสีที่สาวๆวัยรุ่นห้ามพลาดเลยค่ะ ใส่กับเสื้อสีขาวตัวนี้บอกเลยว่าออร่ามาแล้วก็เป็นสีม่วงพาสเทลค่ะตัวนี้ค่ะนะคะใส่แล้วดูวัยรุ่นนะคะ กระชากไวมากๆค่ะตัวนี้เป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ สีม่วงตัวนี้พิมพ์รหัส N ค่ะ แล้วก็ตามด้วย L ค่ะสีม่วงค่ะนะคะ และสีสุดท้าย ถ้าเวลาที่จะไปงานแต่งงานบวชงานมงคล แล้วก็อยากหากางเกงเหมาะๆหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เป็นทรงแบบวัยรุ่นเนี่ยสีนูดค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ ใส่สวยมาก ใส่กับเสื้อได้ทุกสีนะคะ เวลาไปงานแต่งงานบวชนะคะตัวนี้ค่ะนะคะ พิมพ์รหัส Y นะคะ สีนูดค่ะนะคะ สีนูดตัวนี้พิมพ์รหัส Y แล้วก็ตามด้วย L นะคะ สีนูดนะคะ สีนูดพิมพ์ Y แล้วก็ตามด้วย L ค่ะนะคะ รุ่นนี้นะคะ พร้อมส่ง เอว ยี่สิบหกค่ะถึงสามสิบหกนะคะ เป็นผ้านำเข้าจากต่างประเทศตัดเย็บโดยทีมช่างของนรินทร์ไหมไทยนะคะ ใคร F ตัวไหนพิมพ์มาได้เลยค่ะ